อุปกรณ์ลุ้นโทรศัพท์นะคะฟังมีสองร้อยห้าคนที่จะได้โทรศัพท์ ถามว่าแล้วกูถ้าคนอื่นไม่ได้โทรศัพท์แล้วกูได้อะไรในกล่องลุ้นวันหยุดนะคะห้าสิบเอ็ดบาท มีสินค้าให้ทุกกล่อง ย้ำว่ามีสินค้าให้ทุกกล่อง เออ มีคนที่จะได้โทรศัพท์สองร้อยห้าคนในสองร้อยห้าเครื่องนี้นั้น มี iPhone สิบเอ็ด ย้ำว่านี่เป็น iPhone สิบเอ็ด มีสีขาวและสีดำ มีสีขาวและสีดำ ลูกค้าใครดราม่าเก่งอย่าโอน ใครที่เข้าใจว่านี่คือการสุ่มคือการลุ้น ไปโอนได้เลย ใครเข้าใจว่านี่คือการลุ้นไปโอนได้เลยค่ะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจนั่งฟังกูก่อนจ้ะ ค่าส่งหนึ่งกล่องหกสิบค่ะค่าส่งต่อกล่องหกสิบบาทสามกล่องขึ้นไปค่าส่งเหมาจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปโอนได้เลยนะคะไม่ต้องรอขานชื่อ ไม่ต้องรออ่านชื่อไม่ต้องรอแอดมินตอบกลับมีระบบอัตโนมัติทักหาลูกค้ารวมยอดโอนได้เลยค่ะ ลูกค้ารวมยอดโอนได้เลยค่ะมีระบบ
Hi everyone วันนี้จะมาเปิดกล่องวันหยุดจากร้านบิลเลี่ยนโฟนมาว่าได้อะไร พี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่แลดูเหมือนเบาๆนะ เราจะได้โทรศัพท์เขาบ้างไหมเนี่ย เออ สองกล่อง ก็สุ่มมาสองกล่องนะ เป็นกล่องวันหยุดราคา ห้าสิบเอ็ด บาทเองเธอ ถามดูดิจะคุ้มไหม เขาก็คงจะใส่มาสองกล่องอะนะ ในความรู้สึกนะ เดี๋ยวเขากรีดก่อน เพราะว่ามันมีแค่สองกล่อง ไม่ได้สั่งเยอะเหมือนรอบนั้นแล้วนะ ร้านบิลเลียนโฟนนะจ๊ะ ถ้าใครอยากไปเล่นไป F มาก็ลองไป F ดู นี่สองกล่องจริงด้วยนะ สองกล่องนะฮะ สองกล่อง โอเค เปิดผลึกผลึก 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 เราจะได้อะไรฮะ เอาทีละกล่องก่อนไหม โอ้ย เจาะยากจังเลย โอเค เปิดกล่องแรกก่อนนะจ๊ะ หนักหนักๆ แล้วก็ไม่ค่อยขยับด้วย เกาะใหญ่ เจาะ เจาะแล้วยังไม่ขาดนะฮะ อ๋อ อะไรจะขนาดนั้นฮะ ได้ ได้ โอ้ย ได้ หูฟัง พร้อมกับ เหมือนที่จับอะไรสักอย่างอ่ะ เออ ที่จับเหมือนในรถอ่ะ ห้าสิบเอ็ดบาท ได้แค่นี้จริงๆเหรอ เฮ้ย ที่ตั้งโทรศัพท์ ตัวจับโทรศัพท์ให้อยู่ประมาณนั้น อันนี้คือกล่องแรกนะ คุ้มไหม คิดเอาเอง อันที่สอง แทน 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 ได้สองอันเหมือนกันน่ะ แทน ได้จอยเกม โอ เอ็ม จี หวังว่า จอยเกม สามร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวเกมนี่อะไร <laughs> สายชาร์จ สายชาร์จแล้วอ่ะ สายชาร์จแล้วอ่ะ เดาไม่ผิดเลยอ่ะ สายชาร์จดูใส่กล่องมาซะใหญ่ ไอ้แท้ไอ้นี่อันเล็กๆเองไง Micro ยู เอส บี Data ของ Huawei ด้วยนะ ว้าวว้าวว้าวดูดิ มีของ มันมีบอกด้วยว่าของอะไร ของ Huawei จะใส่กล่องมาซะใหญ่เลยนะจ๊ะคุณเธอ โอเค แล้วก็มีจอยเกมนะฮะ ขอเปิดดูจอยเกมดิ คุ้มไหมจอยเกมเนี่ย นี่ ขอดู ขอดู ขอดูสายเกมเมอร์ทั้งหลายแหละ นี่ เป็นจอยเกมอย่างนี้นะฮะ แล้วนี่มันใส่ยังไงอะ อ๋อ แล้วมันมีนี้ให้เราใส่ เนี่ย ไอ้ปุ่มมันให้อะไรเนี่ย ให้ใส่ตรงข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เวลาเล่นเล่นไงอะ อ๋อ มันยืดได้ มันยืดได้ เธอมันยืดได้ เปิดได้ไหม เดี๋ยวบอกว่าดึงปุ๊บหักปั๊บเลย ฮานะ อ๋อ แล้วก็ข้างหลังมีที่วาง เออ วางก็ได้ วางก็ได้แบบนี้มั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ นี่เหรอ จอยเกม แต่เราได้จอยเกมทั้งนั้น โอเค นี่คือสายเกมเมอร์ไปแล้วนะฮะ พี่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นเกมในโทรศัพท์แล้วฮะ แล้วก็มีหูฟัง อันนี้กล่องแรกใช่ไหม พี่ขอดูอันนี้หน่อยดิ ไอ้ที่ตั้งโทรศัพท์เนี่ยพี่อยากรู้ มันตั้งยังไงอะ อ๋อ มันเป็นแบบ bubble ติดนี่หว่า bubble ติดอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ ประมาณนั้น เป็น bubble bee bubble แล้วก็สามารถ move ได้ นั่นนี่ได้ อะไรอย่างงี้มั้ง แต่มันน่าต้องต้องติดโต๊ะเปล่าวะ <laughs> เมจิก เออ มันต้องติดโต๊ะอ่ะ ต้องติดอะไรสักอย่างอ่ะ กระจกหรืออะไรเงี้ย แล้วมันก็เขียนว่า วี ไอ พี ด้วย ทำไมต้องเป็น วี ไอ พี ด้วย เออ แบบคนดูหนังอะไรเงี้ย แล้วมาติดโต๊ะอะไรแบบ พอดี พอดีสายตาอะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบเอ็ดบาท ก็ ก็เท่ากับราคาห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะเออเอาตรงๆตรงๆจากใจเลยก็ห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะเออบวกค่าส่งด้วยนะพี่ รู้สึกว่าเท่าไหร่แฮะค่าส่งร้อยห้าสิบหรือเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถามว่าของเนี่ยโอ้ติดมาดูดิ ดูเหมือนแพงมากเลยอ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทโหฟังอันนี้นี่นี่พี่อยากรู้ว่า มัน แพงไปเปล่าวะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ติดราคามาแบบ ขอบเนี่ยมันก็แบบ บ่งบอกแล้วว่า ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่สี่ร้อยอ่ะ <laughs> เข้าใจความหมายพี่ไหมเออเนี่ยได้แล้วเออก็ใครอยากไปลองกล่องสุ่มเล่นๆก็ประมาณนี้แหละของเขาก็จะมีพวกสายชาร์จเกมเมอร์อ่ะ หูฟังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกของเบตเตอร์เลตทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบเก้า ห้าสิบเอ็ดบาทนะพี่ซื้อมาห้าสิบเอ็ดบาทก็ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอันนี้ก็อยู่ที่คนแล้วนะฮะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอะฮะแต่เกมเมอร์นี่พี่ ก็ make in นี่แหละ make in China เออมันก็เบาะ gaming อะไรเงี้ยพวกเล่นอะไรตีปงตีป้อมอะไรพวกนี้น่าจะ ใช้ดีกว่าพี่ไม่ได้เป็นคนตีป้อมขนาดนั้นโอเคก็ได้แหละได้สี่อย่าง สี่อย่างสองร้อยกว่าบาทโอ้ my god ถ้าซื้อของขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ย โอเคใครที่อยากซื้ออยากไป F อยากอะไรก็ตามเพจเขาได้เลยพี่จะทิ้งเพจไปให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไง โอเค ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายพิจารณาเองว่าคุ้มค่าไหมแต่ส่วนมากพี่บอกเลยว่าจะเป็นสายชาร์จกับหูฟังซะส่วนมากเกมบอกเกมเมอร์หรือว่า โทรศัพท์นะอาจจะยากอยู่ที่จะเป็นอะไรเงี้ยอาจเขาอาจจะสุ่มเงี้ยอาจจะแบบ เราก็ไม่รู้อ่ะเขาเอาหลักการอะไรมาสุ่มแต่การขายของโดยปกติแล้วเขาก็ต้องขายให้ได้กำไรมากกว่าเราจะไปเอาแบบโอ้โหราคาหลักสิบ แล้วได้โทรศัพท์โอ้หลายหลายพันนี่ยากนะในความรู้สึกพี่อะ F มาหลายเพจมากพี่ยังไม่เคยได้ขนาดนั้นเลยเออ จริงๆพี่อะ F มาหลายเพจมาพี่ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยแค่ส่วนมากอะเพจหลายๆเพจจะบอกว่าเออใส่โทรศัพท์ลงไปด้วยนั่นนี่นี่นี่ลงไปด้วยใช่ไหมแต่เขาก็คงแรนดอมหรือว่าสุ่มไปให้ อย่างเช่นการไลฟ์ไลฟ์นึงเขาอาจจะสุ่มให้แค่คนเดียวก็ได้เราก็จะเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารีวิวเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็รออีกเพจเพจหนึ่งเหมือนกันแต่ส่งของนานมากจริงนานมากแต่เป็น power bank เขาบอกว่าจะใส่ใส่ลงไปอะไรเนี่ยเธอก็ดูวิดีโอขั้นต้นไปแล้วใช่ไหมว่าเออเขาจะใส่โทรศัพท์ลงไปแต่มันยากมากที่เราจะได้อาจจะเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจนะบางคนแบบคนเข้าไปดูเงี้ยเขาก็ต้องทำการขายอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับใครบางคนหรือว่าเงินหลักร้อยอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหลักร้อยอาจจะมีค่าสำหรับใครสักคนหนึ่งก็ เก็บไว้ดีกว่า ถ้าแบบซื้อของที่จำเป็นดีกว่า ช่วงนี้ก็ต้อง save save ตังค์หน่อยนะ อันนี้พี่ก็ลอง F มาให้ดูว่าเออได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้มาสี่อย่างกับสองร้อยกว่า เออ ไปแล้วทุกคน Oh my god ฉันจะเป็นลมนะฮะ อุปกรณ์ สี่กล่องนะฮะ สี่กล่อง เกมเมอร์ก็อาจจะถูกใจก็ได้มั้ง แต่พี่ไม่ได้ตีป้อมขนาดนั้น เออ ไปละไปละทุกคน บ๊ายบาย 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 บาย